เรื่องต่อไปนะครับจะพาไปชมสวนผักสวยๆครับขนาด 60 ตารางวา ที่เมื่อ 7 ปีก่อนนะครับเคยใช้เป็นที่ทิ้งขยะมา สวนผักเขียวชอุ่มที่เห็นอยู่นี้นะครับตั้งอยู่ที่ย่านลาดพร้าว ชาวสวนที่ดูแลผักครับมีดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์เรามาคุยกับด็อกเตอร์พสุดหรือว่าพี่โพกันครับ สวัสดีครับพี่โพครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมดรวสุรัตนปนางกูลนะครับ ผมอายุ 49 ปีครับ ผมเป็นเจ้าของเพจ From Farm to Fork Bangkok ครับ เป็นเพจปลูกผักในเมืองบนพื้นที่ 60 ตารางวาครับ
From Farm to Fork เนี่ยหมายความว่าอะไรครับ เพราะว่าปกติเนี่ยจะเคยได้ยินแต่ From Farm to Table
คือหลายๆคนอาจจะได้ยินคำว่า from farm to table ในจากการที่เขาเอาผลผลิตในฟาร์มหรือในสวนของเขาครับมาประกอบเป็นอาหารทานนะครับ ของเราก็ล้อกันนะครับ ก็เป็น from farm to fork ก็คือเอาผลผลิตจากสวนของเราเนี่ยแหละครับ มาประกอบเป็นอาหารแล้วก็ใช้ส้อมจิ้มกินได้เลยครับ
พี่โพทำเพจ From Farm to Fork เพื่อให้ความรู้ในการปลูกผักทานเองมานานแค่ไหนแล้วครับ
เพจของเราเนี่ยครับอายุประมาณ 8 ปีแล้วครับตั้งเพจอันนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นบันทึกของเราเองครับแต่ว่าต่อไปก็คือเราก็ค้นพบว่ามีหลายคนที่สนใจสิ่งเหล่านี้แล้วก็เริ่มแชร์กันมามีผู้ติดตามมีสมาชิกเพิ่มขึ้นมากขึ้นครับก็เลยกลายเป็นเพจที่แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ไปในตัวครับ
พี่โพเป็นด็อกเตอร์แล้วกลายมาเป็นชาวสวนปลูกผักได้ยังไงครับ
คือผมเป็นวิศวะเคมีครับผมเรียนตรีโทเอกเนี่ยก็คือจบวิศวะเคมีเลยโดยส่วนตัวก็คือมีความชอบธรรมชาติเวลาที่เราได้ที่มาก็เลยตัดสินใจว่าเราจะใช้ที่นี้มาลองปลูกผักครับ
พี่โพครับที่ดินในเมืองเนี่ยราคาหลายล้านบาททำไมถึงนำมาปลูกผักครับ ไปซื้อผักที่ตลาดกินจะถูกกว่าไหมครับ
เหตุผลที่เราปลูกผักเราไม่ได้ต้องการประหยัดค่าผักแต่เราต้องการประหยัดค่าหมอหมอในที่นี้หมายถึงหมอสุขภาพกายหมอสุขภาพจิตเมื่อตอนโควิดก็สังเกตว่าหลายคนออกจากบ้านไม่ได้ซื้อผักซื้ออะไรออกไปช้อปปิ้งซื้ออะไรซื้อไม่ได้นะครับผมมองว่าคนหันมาสนใจการปลูกผักในเมืองมากขึ้นเยอะมากเลยครับ
พี่โพปลูกผักบนพื้นที่ 60 ตารางวา แต่ว่าไม่ได้ปลูกผักขาย เพราะอะไรครับ
ผมทำเป็นงานอดิเรกผมตั้งใจให้สวนของเราอะครับเป็นที่ที่จะพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ถ้าเราจะปลูกผักจริงๆจังเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะซึ่งผมมองว่าผมเอาเวลาสวนนั้นของผมมาไปทำงานประจำที่ผมทำอยู่ดีกว่า
ปลูกผักแบบออร์แกนิกไม่ใช้สารเคมี แล้วมีวิธีกำจัดศัตรูพืชยังไงครับ
ศัตรูพืชของเราอะครับก็มีศัตรูของเขาอยู่เหมือนกันอย่างตัวเพลี้ยเนี่ยครับเขาก็จะมีเต่าทองที่จะมากินเพลี้ยนะครับเราสังเกตเลยว่าเมื่อไหร่ที่เพลี้ยบุกปุ๊บเนี่ยสักพักหนึ่งจะเริ่มมีเต่าทองมาละมาออกไข่มาขยายพันธุ์อยู่บนต้นเดียวกันกับที่มีเพลี้ยเนี่ยแหละครับแล้วเราก็จะเห็นเลยว่าตัวอ่อนเต่าทองกับตัวโตเต่าทองเนี่ยเขาจะมากินเพลี้ยของเขาโดยอัตโนมัติเลย
ผักที่ปลูกมีอะไรบ้างครับพี่
เรามีหลักๆคือมี3ประเภทครับอันแรกก็คือพวกพืชสมุนไพรนะครับเราจะมีมุมต้มยำของเราข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกขี้หนู มะนาวเนี่ยครับเราก็จะมีผักใบผักใบเนี่ยก็คือผักคะน้าผักกวางตุ้งประเภท3ก็คือเป็นผักผลครับผักผลในที่นี้หมายความว่าผักที่มีผลของเราอย่างเช่นแตงกวามะเขือฟักทองบวบมะนาวอะไรพวกนี้ครับจะใช้ทานผล
พี่โพมีคติของสวนผักที่ลึกซึ้งมากนะครับ ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
คติของสวนเรานะครับคือปลูกผักไม่ใช่จะประหยัดค่าผักแต่ปลูกผักเพื่อจะประหยัดค่าหมอในช่วงโควิดออกจากบ้านไม่ได้อยู่กับต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ปลอดโปร่งขึ้นเยอะมากเรามีผักสดๆรับประทานอันนี้ก็คือเป็นการลงทุนในสุขภาพกายลงทุนในสุขภาพจิตของเราเอง
พี่โพมีความตั้งใจจะนำพื้นที่ย่านลาดพร้าวขนาด 60 ตารางวามาปลูกผักทานเองนะครับ ไม่ได้นำมาทำธุรกิจสร้างรายได้ให้ร่ำรวยแต่อย่างใด อยากให้พี่โพได้ให้ข้อคิดเรื่องความรวยหน่อยได้ไหมครับ
สำหรับตัวผมแล้วเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่ามันมีเงินเท่าไหร่แต่มันอยู่ที่ว่าเรามีสุขภาพดีแค่ไหนการปลูกผักทานเองการที่เรามีสวนผักที่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเยียวยาสุขภาพจิตและก็สุขภาพกายของเราเนี่ยผมมองว่ามันมีค่ามากกว่าเงินจำนวนเยอะเลยทีเดียวบางครั้งขาดทุนด้วยซ้ำไปถ้าเปรียบเทียบของการไปซื้อผักทานนะแต่ในระยะยาวครับผมมองว่าเนี่ยแหละครับคือความรวยในความหมายของผมครับ
ใครที่สนใจนะครับอยากปลูกผักทานเองนะครับ ก็สามารถไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ผมได้ที่เพจ Facebook ของพี่โพนะฮะที่ From Farm to Fork Bangkok ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยครับ กินผักให้ถูกหลัก ถึงอกหักก็แข็งแรง ไม่จริงอ่ะผมเคยกินข้าวไปร้องไห้ไปมาแล้ว